สวัสดีครับพบกับผมโอ๊ตจาก SENTEL อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีสินค้าตัวใหม่นะฮะล่าสุดเลยนะครับที่ทาง SENTEL ของเราจะจำหน่ายแล้วก็นำเข้ามาเองเลยนะฮะนั่นก็จะมีทั้งหมดอ่าสามชิ้นนะฮะนั่นก็คือนี่เลยนะฮะจากแบรนด์ Sense นั่นเองนะครับเป็นสายชาร์จถ่ายโอนข้อมูล ยู เอส บี Type C to ยู เอส บี C นะครับก็คือเป็น C to C นั่นเอง อีกอันนึงนะครับเป็นรุ่นสายชาร์จถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ six in one นะฮะหรือ หก อย่างใน หนึ่ง เดียวนะครับเป็น ยู เอส บี C Hub นะครับแล้วก็บวกกับ Card Reader ด้วยนะครับเป็นทั้งหมด สาม ชิ้นของเราวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันดูนะครับว่า สาม ตัวนี้นะครับคุณภาพเป็นยังไงนะฮะกำลังไฟเป็นยังไงและเจ้าตัวของ ยู เอส บี Hub เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มกันที่ตัวแรกกันตรงนี้เลยนะฮะนี่นะครับจากแบรนด์ Sense นะฮะเป็น Fast Charge นะครับ and Sync ยู เอส บี Type C นะครับก็สภาพกล่องโดยรวมนะครับก็คือขาวสะอาดนะครับดูดีมากเลยนะฮะอันนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซนเทลออนไลน์ ดอท คอม นะครับของเรามีบอกไว้อยู่แล้วนะก็สำหรับสเปคด้านหลังของเขานะครับเป็น Fast Charge นะครับอยู่ที่ สาม เอ นะฮะแล้วก็เป็นเคเบิลความยาวนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะฮะแล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C to C นะครับแล้วก็สามารถชาร์จแล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลได้ด้วยนะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันนะฮะกล่องก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นะครับแล้วก็เป็น Fast Charge ที่ สอง เอ นะฮะความยาวเท่ากันเลย หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับแล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C นะฮะแล้วก็ชาร์จแล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลได้เช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับเจ้าตัว สอง ตัวนี้ก่อนอันนี้เดี๋ยวพักไว้แป๊บหนึ่งนะฮะสำหรับตัวแรกนะครับก็คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นสายชาร์จเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราจะแกะมาเปรียบเทียบกันเลยนะครับนี่นะครับก็เป็นกล่องนะฮะที่ดูหรูหรานะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้นะฮะตัดสติกเกอร์ไปแล้วนะครับ นี่มีการล็อกแบบว่า นะฮะด้วยเข็มขัดของเขานะครับ อึ๊บนี่นะครับอ่าโอเคอันนี้สายแรกเป็น C to C นะครับ อ่าขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่าแล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็น A to C นะครับ วันนี้เราจะมาลองให้ดูกันเห็นๆเลยนะฮะ นี่นะครับก็ความกล่องความไรนะฮะก็ดูแบบว่ามีความมินิมอลนะฮะแล้วก็ luxury เล็กๆนะครับ ดูง่ายๆนะฮะ อ่ะ สำหรับความยาวขออนุญาตเลื่อนพวกนี้ไปก่อนนะครับความยาวนะครับที่เขาบอกว่าเป็น หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับก็ อ่าวัดกับโต๊ะนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าโต๊ะ หนึ่งจุดสอง เมตรหรือเปล่าเดี๋ยวก็ลองลองดูกันนิดหนึ่งนะครับวิธีแกะนะครับเราสามารถเอาตัว ตัวนี้ออกไปได้เลยนะหรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้นะครับตัวล็อกนี่นะฮะ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ปึ๊บ นี่วัดความยาวโต๊ะนะฮะเมตรยี่สิบโต๊ะนี้ตัวนี้ยาวเมตรยี่สิบพอดีนะครับก็คือ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับได้เลยความยาวขนาดโต๊ะนี้นะครับ อ่านี่เป็นรุ่น ซี ทู ซี นะครับเรามาดูอีกรุ่นหนึ่งนะฮะก็ หนึ่งจุดสอง เมตรเช่นเดียวกันนะครับ การแกะก็ไม่ยากอะไรนะครับเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ก็สามารถเก็บไว้ล็อกสายก็ได้หรือว่าจะเอาออกออกเลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่า อ่าพกแบบว่าขี้เกียจมานั่งม้วนด้วยตีนตุ๊กแกนะครับเพราะว่าจะมีความเหนียวอย่างนี้นะฮะเกาะแน่นติดหนึบอย่างนี้นะครับอ่ะแต่ผมดึงออกก่อนปุ๊บ โอเคสำหรับตัวนี้เป็น A to C นะครับก็ หนึ่งจุดสอง เมตรเช่นเดียวกันนะฮะเมตรยี่สิบ นะครับนี่ความยาว อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คกันนะครับว่าอ่าสองตัวนี้นะครับการ fast charge ของเขานะครับไฟกำลังไฟเข้าเท่าไหร่ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเรามาดูการชาร์จของเขากันนะครับก็เดี๋ยวจะวัดด้วยเจ้าเครื่องนี้นะครับ Samsung Galaxy เอส สิบ Plus นะครับโดยผมโหลดเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า Ampere มานะครับก็จะมีการอ่าเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะว่า ไฟเข้ากำลังต่ำสุดสูงสุดยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะฮะกับ <coughs> เจ้าตัวแรกเป็น ซี ทู ซี ก่อนละกันนะครับก็คือไปหาตัวที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับของอันนี้ผมใช้ของ Samsung นะครับก็จะเป็น Type C นะครับ to C ก็เสียบไปเลยปึ๊บ นะครับ แล้วก็ เสียบกับปลั๊กเต้าไฟนะฮะแล้วก็ลองชาร์จดูนะครับว่า กำลังไฟของเขาเป็นยังไงนะครับนี่นะฮะมาดูเลยนะครับ นี่นะครับก็กำลังไฟสูงสุดก็คือ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นแบบการ การจ่ายกระแสไฟนะครับการตัดกระแสไฟนะครับก็สูงสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับตัวนี้เป็น fast charge นะฮะหัวก็เป็น fast charge เหมือนกันนะครับหัวอะแดปเตอร์นะครับ ก็รายละเอียดก็ดูได้ตามนี้เลยนะฮะ เรามาต่อกันที่ตัวถัดไปนั่นก็คือเจ้า ยู เอส บี A to ยู เอส บี Type C นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Fast Charge เหมือนกันนะฮะของแบรนด์ Samsung เช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองวัดดูนะครับว่ากระแสไฟเข้าสูงสุดของเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี้ ก็เสียบปลั๊กไปก่อนเลย นะฮะ ก็ดูเป็น นี่ปุ๊บเสียบปึ้งมาแล้ว สูงสุดตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ มีความ fast charge เช่นเดียวกันนะฮะ แต่อาจจะได้น้อยกว่านะ เพราะว่าตัว Type C to C เนี่ยก็คือ การ fast charge เนี่ยจะมีความแรงแล้วก็เร็วกว่านะครับ มันอยู่ที่ สาม เอ อันนี้ก็อยู่ที่ สอง เอ นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ก็เมื่อกี้เป็นสายชาร์จนะฮะทั้งสองแบบทั้งเป็น ยู เอส บี C to C นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี A to C นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น hub นะครับ เป็นเหมือนกับ card reader บวกกับ hub นะครับ six in one นะฮะ หก อย่างในหนึ่งเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถต่อขึ้นจอนะครับ เป็นแบบว่า โฟร์ เค ได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับผม ก็แกะออกมานะฮะ นี่นะครับ ก็จะเป็นถาดอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีโลโก้นะครับคำว่า Sense อยู่นะครับนี่ นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ วัสดุก็ ไม่ได้กองแกงไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นเหมือนแบบอลูมิเนียมนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นหัวด้านนี้เป็น Type C นะครับ ก็ความยาวประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเป็น Type C หนึ่งช่อง ยู เอส บี สอง ช่อง แล้วก็เป็นการ์ด ตัว เมมกล้องนะครับ กับตัว เอส ดี card นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนั่นก็คือเป็นตัวของ HDMI นะครับ สามารถขึ้นจอได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ กับเจ้าตัวที่เป็นตัวนี้นะฮะ โน้ตบุ๊กนะครับผมนี่ก็จะลองขึ้นจอให้ดูทีวีก็อยู่ด้านหลังของเราแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เสียบกับช่องตัวนี้นะครับ สมมุติเรา มีต้องขึ้นเป็นแบบหลายๆจอนะฮะ เรามีตัว ยู เอส บี Type C อ่ะตัว HDMI นะฮะ แค่ตัวเดียวนะครับ เราก็ลองดูซิว่าสามารถแบบกระจายขึ้นได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองหยิบสายออกมาก่อน โอเค นี่นะครับก็ <coughs> ต่อเข้าไปเลยนะฮะ HDMI ปุ๊บ อ่า นี่ก็คือภาพก็จะขึ้นมานะครับ ใช้ง่ายนะฮะ ไม่ยากนะครับ ก็ภาพก็ออกมา สวยสดงดงามนะครับ ขึ้นอยู่กับทีวีของคุณนะครับ แล้วก็ความแบบการเสียบหลวมเสียบแน่นของเจ้าตัวนี้นะครับ เข้าไปดูใกล้ๆก็คือเสียบง่ายๆเลยนะฮะ ตรงนี้นี่เอง ต่อจากช่องอ่าเป็นอันนี้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ออกมานะฮะ แล้วก็เสียบตรงนี้เป็น HDMI นะครับ ง่ายๆนิดเดียวเอง นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือสามารถเป็นได้หลายๆอย่างนะครับ ทั้งตัว เอ เอส ดี card นะครับก็สามารถทำได้นะฮะและทั้งหมดนั้นนะครับก็คือเจ้า สาม ตัวที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับก็เรามาดูกันอีกครั้งดีกว่านะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวแรกตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าอันนี้ใกล้มือนะครับเป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี C นะครับก็เป็น Fast Charge สอง เอ นะฮะอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือจากแบรนด์ Sense เช่นเดียวกันนะครับเป็น ยู เอส บี C to C นะครับเป็น Fast Charge สาม เอ นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับตัว Hub นะครับ six in one หรือ หก อย่างในหนึ่งเดียวนะครับเป็น Hub แล้วก็ Card Reader นะครับก็ตัวนี้นะครับจากแบรนด์ Sense เช่นเดียวกันนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะช้อปปิ้งนะครับก็สามารถไปช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซนเทลออนไลน์ ดอท คอม นะครับเป็นสินค้าของเราเองนะครับแบรนด์ Sense นี่เองนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook ไอ จี YouTube TikTok นะครับก็จะมีคอนเทนต์มากมายหลากหลายนะครับเข้าไปติดตามกันได้นะครับก็ยังไงนะฮะใครที่ตามหานะครับสายชาร์จดีๆนะครับหรือว่าจะเป็นตัวฮับแปลงสัญญาณนะครับหรือว่าใช้เป็น card reader ก็ตามนะครับก็สามารถไปช้อปปิ้งทั้งสามตัวนี้ได้นะครับจากแบรนด์ Sense ของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตจาก SENTEL นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูรีวิวอะไรนะครับสินค้าใหม่ๆอะไรนะครับก็สามารถแจ้งไปตามที่บอกไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สั่งซื้อสินค้าคลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เซนเทลออนไลน์ ดอท คอม เซนเทลจัดส่งฟรี การันตีซอฟต์แวร์ สามสิบ วัน